สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันศุกร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายกับเมนูอาหารเก่าๆจ้าอันนี้ก็มีซุปหน่อไม้ส้มเก่าๆซุปบักเขือเก่าๆแกงผักขี้เหล็กเก่าๆเอาเอาสดกันเลย <laughs> สด อืม ปลาส้มเก่าๆเหลือๆโอ้ย ปลาส้ม ปลาส้มเก่าๆเหลือๆ ใหม่ๆก็มีอยู่ โอ้แมงวันก็สิหลายแหน่จักหน่อยค่ะ มีปลาทงแดดเดียวทอดแล้วก็ปลาสลิดแดดเดียวทอดค่ะปลาส้มก็มาจากครัวไทยและไทยทูยูนะคะนี่นะ อย่างที่เจ้ยเคยรีวิวไปบอกว่าครัวไทยและไทยทูยูส่งทั่วไทยทั่วโลกค่ะจะเน้นอาหารที่ สุกอร่อยพร้อมทานนะคะไตปลาคั่วสุกน้ำพริกต่างๆค่ะอันนี้เป็นปลาทง ทอดพร้อมแซ่บแค่เข้าไมโครเวฟนะคะ ปลาสลิดนี่ก็ทอดพร้อมแซ่บมาแล้วค่ะสนุกว่าอันนี้มารีวิวให้เบิง มีหลายสิ่งอย่างปลาช่อนแดดเดียวปลาดุกแดดเดียวก็มีค่ะ อืมเอาล่ะกินกันเลยบานเอากิน <laughs> เป็นอีอายะปะคะ <laughs> เอาล่ะข้าวเหนียว มาบาน เริ่มต้น กินอันนี้เลย ไข่ไข่ปลาสลิดมากหลาย ซุ่มซุ่ม อืมน้องมัน อืม ทั้งซุปมันหน่อไม้ส้มทั้งปลาเนี่ยไม่มันมากหลายอืม ปลาสลิดทอดนัวมากแนะนำมากค่ะ แนะนำแนะนำ อืม อืม ค่ะ ครับ อืมไม่มันไหม ราคาเจ๊จะให้ไปตรงคอมเมนต์นะคะ นี่เป็นปลาทงค่ะ ปลาทง มันก็ซุปบักเขือ โอ้โห อันนี้ผักชีล้อม ผักชีล้อมภาษากลางก็คือผักชีล้อมค่ะ ภาษาอีสานผักชีล้อม ภาษากลางผักชีล้อม อืม อืม กับภูเขา พลูคาว พลูคาวก็คือพลูคาว คาวตอง คาวทองค่ะ นั่นละ ตามตัวเลยค่ะ บู๊ย พักกันได้ยินเสียงอัน แมงวันพี่น้อง อู้ ขออภัยในความแมงวันเยอะค่ะ เพราะหามมันบ่ได้เดี๋ยวมันเป็น open air อืม อืม ปลาสลิดกินไม่ได้เหลือปลาสม ปลาสมกับปลาสมเหลือเหลือ ปลาส้มนวลจันทร์ เนื้อเยอะ ก้างน้อย เจ๊ชอบกินหนัง เรากินแต่หนัง มักหลาย มันมันไหมพี่น้อง อ๋อ อันนี้เนื้อค่ะ ปื๊ดแมงวัน คือซ้ำมาหลายแท้อ๋อ มาตอมแกงผักขี้เหล็กใส่ผักขา มีความเกรงใจกันแน่มาตอมกันอ๋อ หรือมาตอมข่อย ไปขนาดมา อืม พลูคาว พลูคาวรสชาติเปรี้ยวนิดๆค่ะแซ่บ แซ่บ <laughs> โอ้ กินคำใหญ่หลาย อืม อืม ผักแพรว ผักแพรว ผักไผ่ อืม ปลาสลิด อ่ะ ซุปเนื้อไม่สม อิ่มบ่อิ่มล่ะ ขั้นเสียบางมัน บางมันหลาย ผักหนอกผักหนอก ผักหนอกยังไม่ได้กิน ลูกเพ่ อืม แกงผักเหล็กใส่ผักขา ใส่หนัง หนังไก่เบิดก็เอาเอ็นแก้วมาใส่พี่น้อง เอ็นแก้วไปเปื่อย อืม ท่านใดชอบหมูสามชั้นก็ใส่หมูสามชั้นท่านใดชอบเอ็นแก้วเปื่อยๆก็ใส่โอ้เข้ากันเบิด แกงผักขี้เหล็กนั่นโอ้ แซ่บ อืม อืมอืม อิ่มก่อนจ้าแมงวันอืม <laughs>